สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม Power Amp นะครับ เครื่องขยายเสียง Power Amp ตัวนี้อาการเสียก็คือหม้อแปลงไหม้นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงเดิมๆที่ ถอดออกมานะครับ หม้อแปลงลูกนี้ผมเคยพันให้ เจ้าของ ลูกค้าไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอาไปใช้ได้หลายเดือนอยู่ ครั้งก่อนเนี่ยนะครับมันไหม้ ทางฝั่งของไฟออกนะครับ ก็เลยพันใหม่ไป แต่ครั้งนี้ไหม้ในทางฝั่งของไฟเข้านะ ผมก็เลย แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน ลูกใหม่นะฮะก็คือซื้อลูกใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับ มันจะได้ คือจะมันจะได้ใช้ได้ทนกว่าเดิมนะครับ ก็ อันนี้ลูกเดิม นะฮะลูกเดิมที่ถอดออกมานะครับ ในส่วนของเครื่องขยายเสียงก็เป็น เครื่องขยายเสียง ตัวนี้เป็น Mosfet นะครับ Mosfet ข้างละร้อยวัตต์นะครับหม้อแปลงที่สั่งมาใหม่นะฮะตัวนี้ยังไม่ได้แกะ นะครับ สั่งมาจาก เว็บไซต์ Lazada ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน กับ สี่สิบเจ็ด บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ ตอนดู ตอนดู ก่อนที่จะสั่งนะฮะดู ในร้านค้าเนี่ยนะครับ ถ้าดูจากรูปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่ นะฮะแต่ของส่งมานี่น้ำหนักรู้สึก ว่ามันน่าจะเท่าๆกับของเดิม รู้สึกของเดิมจะหนักกว่า ซะด้วยสิหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะแต่นี้ยังไม่ได้แกะ อืม ตอนดูในรูปเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองแกะดู ว่ามันขนาดมัน จะเล็กกว่าหรือว่า ใหญ่กว่า ของเดิมนะ ผมดูในรูปนะครับ ดูในรูปนะฮะ คือมันมีขนาดใหญ่กว่าลูกนี้นะ ผมเลยสั่งมานะครับ แล้วราคาก็ หนึ่งพันนะฮะ ราคาจริงๆของหม้อแปลงอยู่เก้าร้อยกว่าบาท รวมค่าส่งอีกร้อยกว่าบาท นะครับ เป็น หนึ่งพัน กับสี่สิบเจ็ด บาท ลองแกะดูสินะฮะลูกจะขนาดไหน นะครับเมื่อเทียบขนาดแล้วมัน เท่าเท่ากันเลยนะเท่ากันเลยนะความหนาของตัวตัวเหล็กนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ หม้อแปลงที่สั่งมานะครับเป็นหม้อแปลงขนาด สี่สิบ โวลต์นะฮะ สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ นะครับไฟหลักที่ใช้งาน นี่นะครับ อ่า input สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ output ที่ใช้งานเนี่ยก็คือ ไฟ สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ นะฮะเดี๋ยวลอง วัดไฟดูหน่อยนึงว่า ตรงตามสเปคหรือเปล่า อ่านี่นะครับ ไฟที่วัดได้นะครับตอนนี้ Input อ่า เอ ซี อยู่ที่ สองร้อยสิบแปด โวลต์นะครับ ไฟที่ออกก็คือ สี่สิบ โวลต์พอดีเลย อ่ะนี่นะครับ สี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ อ่าลองวัดอีกอีกเส้นหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ สี่สิบ โวลต์นะฮะพอดีเป๊ะเลยอ่าโอเคนะฮะ ได้ตรงตามสเปคนะครับ ผมก็ ดูตามรูปในร้านค้านะครับ อืม นึกว่า ดูจากรูปนะฮะมันอาจจะหลอกตานะครับนึกว่ามันจะใหญ่กว่า ลูกเดิมนะจริงๆแล้วมาเท่ากันเลยนะครับขนาดเท่ากับลูกเดิมเลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมจะ ติดตั้ง ลงไปนะครับ แทนลูกเดิม นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า ติดตั้งไว้แล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่าในในส่วนของภาคขยายเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เช็คว่า ภาคขยายมันช็อตด้วยหรือเปล่าถึงทำให้หม้อแปลงไหม้นะครับ คือเช็ค แต่ หม้อแปลงอย่างเดียวนะฮะว่าตอนนี้หม้อแปลงมันไหม้นะฮะแต่เดี๋ยวใส่หม้อแปลง ลูกนี้เข้าไป แล้ว ค่อยเช็คดูภาคขยายอีกทีหนึ่งว่า ในส่วนของภาคขยายเนี่ยมันมันมันไหม้ด้วยหรือเปล่ามันช็อตด้วยหรือเปล่าถึงทำให้หม้อแปลงไหม้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ครับก็ติดตั้งหม้อแปลงลูกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ จ่ายไฟเข้าดูนะฮะ ก็อย่างที่บอกในตอนแรกนะครับในส่วนของภาคขยายนั้นผมยังไม่ได้เช็คว่ามันช็อตหรือเปล่านะครับเช็คแต่ว่ารู้แต่ว่าหม้อแปลงมันไหม้นะฮะตอนนี้เปลี่ยนลูกใหม่แล้ว ภาคขยายก็ยังไม่เช็คนะครับว่ามันช็อตหรือเปล่าแต่ว่าเรา สามารถทดสอบได้จ่ายไฟได้โดยผ่านปลั๊กโหลดนะครับไอ้ปลั๊กตัวนี้มันจะเดี๋ยวมันจะฟ้องเราเลยว่า ภาคขยายช็อตหรือไม่ช็อตนะครับแล้วก็จ่ายไฟเข้าไปแล้ว Power Amp ก็ไม่เสียหายด้วยนะครับ ก็ปลั๊กตัวนี้จะมีประโยชน์นะฮะในการทดสอบงานซ่อมทดสอบงานประกอบต่างๆนะฮะได้ ทุกอย่างเลยนะครับไม่เป็นงานซ่อมพวกภาคจ่ายไฟงานทดสอบ Power Amp งานซ่อม Power Amp สามารถใช้ได้หมดนะฮะ ทีนี้ผมก็เห็น นัก DIY Power Amp หลายๆท่าน ไม่ค่อยจะใช้ปลั๊กตัวนี้กันนะครับตอนประกอบ Power Amp ขึ้นมา เสียบไฟบ้านตรงแล้วก็เปิดสวิตช์บางทีไม่สมบูรณ์นะบางทีประกอบยังไม่ถูก นะครับเปิดแล้วช็อต MOSFET พังทรานซิสเตอร์พัง นะฮะ ถ้าเรามีปลั๊กตัวนี้มันจะช่วยได้เลยนะครับประกอบเสร็จแล้วทดสอบ จ่ายไฟผ่านหลอดไฟนะฮะเปิดสวิตช์ ถ้าวงจรมันช็อตวงจรยังไม่สมบูรณ์ยังประกอบไม่ถูกนะฮะหลอดไฟตัวนี้มันจะช่วยเป็นโหลดนะครับทรานซิสเตอร์หรือ MOSFET ของเราก็จะไม่พังอ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบ Power Amp ตัวนี้นะฮะว่า หลังจากที่เราติดตั้งหม้อแปลงไปแล้วเนี่ยนะครับมันใช้ได้หรือเปล่าภาคขยายมันช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ ผมจะเอาปลั๊ก Power Amp เสียบเข้าไปที่ ปลั๊ก โหลดตัวนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว on breaker นะครับ เราก็สังเกตตัวหลอดไฟดวงนี้นะฮะ ถ้า on แล้วหลอดไฟมันติดสว่างจ้า ไม่หรี่ลงนะครับก็แสดงว่า ภาคขยายของ Power Amp ตัวเนี้ยนะฮะ มันช็อตหรือว่ามันมีความผิดปกติ ก็ให้เราเช็คไล่เช็คดูก่อนนะครับ แต่ว่าถ้า on breaker แล้วหลอดไฟสว่างจ้าขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆหรี่ลงนะครับ แล้วก็ Power Amp ทำงานนะฮะภาค ป้องกันลำโพงทำงานก็แสดงว่า มันไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้อะลองดูนะครับ on นะฮะ อ่ะนี่นะครับสังเกตว่าหลอดไฟสว่างขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยๆหรี่ลง เห็นไหมครับก็แสดงว่ามันไม่ช็อตนะฮะ นี่นะครับอ่าป้องกันลำโพงทำงานแล้วนี่นะฮะ ภาคขยายทำงานแล้วนะครับ หลอดไฟก็จะติดหรี่ๆประมาณนี้นะครับถ้ามันไม่ช็อตนะ อ่า นะครับ ก็เราอาจจะเปิดทิ้งไว้สักครู่นะฮะเพื่อดูว่า มันมีส่วนไหนผิดปกติหรือเปล่าแต่ว่าในกรณีนี้ก็คงไม่ปกไม่ผิดปกติแล้วแหละนะครับ อืม เดี๋ยวลองวัดไฟดูหน่อยนึงนะฮะหม้อแปลงลูกนี้สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ไฟ ดี ซี ที่ได้มันจะได้อยู่ประมาณบวกลบ อ่าบวกลบห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกโวลต์นะครับ ลองวัดดูนะฮะ ผมจะเอามิเตอร์จิ้มที่ C นะครับเขามีมีการใส่ capacitor ตรงนี้ไว้ด้วยสองข้างนะฮะ ก็วัดที่ capacitor เนี่ยนะครับมันจะต้องได้ อ่าประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก โวลต์นะฮะไฟ ดี ซี นะครับ นี่นะครับได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดแปด โวลต์นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ห้าสิบห้า โวลต์นะฮะ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่จุดเก้า นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับไฟบ้านนะฮะไฟบ้าน ตอนนี้มาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ โอเคนะครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการเปลี่ยนหม้อแปลง เครื่องขยายเสียงนะฮะในส่วนของสายไฟผมก็ เดินไว้โดยคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเอา cable tie มารัดเก็บอีกทีหนึ่งนะครับสายไฟต่างๆ เดี๋ยวเอาไปลอง test กันหน่อยนึงนะครับ เปลี่ยนแล้วก็ต้องลอง test ดู ว่าถ้าเราเปิดแล้ว มันจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่า Power Amp ตัวนี้หม้อแปลงไหม้มานะครับ เพราะภาคขยายเนี่ยโอเคเราเช็คแบบเนี้ยว่ามันไม่ช็อตแต่ว่าก็ ต้องลองไปฟังเสียงดูว่าเสียงมันดังปกติหรือเปล่านะ เดี๋ยวทดลองเปิดฟังเสียงกัน หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ลำโพงสิบห้านิ้วนะสิบห้านิ้วสองดอก นะครับแล้วก็เสียงกลางสิบสองนิ้ว หนึ่ง หนึ่งข้าง ตัว Power Amp ก็ต่อแยก sub sub ข้างหนึ่งเสียงกลางข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลอง test เราใช้ Sound Demo นะฮะไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่น่าติดเนาะ นะครับ ก็ลองฟังกันดู อ่าโอเคนะครับ ระบบเสียงก็ ดังปกตินะครับ ภาค Power Amp ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะแต่แจ็ค Input ไม่ค่อยดี ออกจะหลวมๆ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ งานซ่อมเปลี่ยน หม้อแปลงเครื่องขยายเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขยายเสียง แบบ Mosfet นะฮะ ก็เนื้อหาในคลิปนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ